วันนี้เคล็ด หัวข้อคือ เคล็ดลับ เคล็ดไม่ลับ การนอนหลับและหุ่นดีค่ะ ตอนนี้ลูกหมูก็ น้ำหนักลงมาประมาณสามโลแล้วค่ะ ก็ทำอย่างนี้ทุกคืนนะคะ อันดับแรกก่อนต้องฝึกหายใจ ฝึกหายใจก่อน อันนี้ก็ดูเข้ามาอีกทีหนึ่ง ใช้ ใช้มือขวา จมูก จมูก จมูกขวาปิด หายใจเข้า เอาสองนิ้วเกี่ยวกันไว้ แล้วก็หายใจออกทางขวา เขาจะบอกว่า ข้างซ้ายหายใจเข้าจะเป็นแบบ อินหยางอ่ะ คืออินหยางของภาษาจีนคือ อินหยาง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าอิน อินกับหยางอันไหน แต่เข้าใจว่า หายใจเข้าข้างซ้ายมันจะเป็นเย็น หายใจ หายใจออก ข้างขวามันเหมือนจะเป็นร้อน อินหยางอะไรของจีนเขาเนี่ย ครบสามครั้งละ แล้วเราก็ หายใจ เข้าหายใจออกระหว่างที่ เอ่อหมูจะ ไม่ได้สอนเนาะ ทำให้ดูที่ว่าทำทุกคืน ก่อนนอน ถ้าแรกก่อนต้อง ต้องยึดยึดข้างนี้ก่อน ให้หน้าผาก จรดพื้น ให้หน้าผากจรดพื้น นับหนึ่งถึงสิบก่อน เริ่มจาก ถ้าคนที่ทำครั้งแรกมันจะ มันจะไม่สนิท ทำแค่ครั้งเดียวก่อน แต่ลูกหมูได้ทำได้ หลายครั้งละ ฝึกมาประมาณสองเดือนละ ทำให้ดู หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าแล้วหนึ่งถึงสิบติดผนังหน้าผากติด พื้น หายใจเข้า หายใจออก สองละ สาม สามละ จะรู้สึกสบายโล่ง ต่อไป ข้างเดียว ทำอย่างนี้ อย่างนี้นับ เออนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าคนทำไม่ถึงก็จะจับแค่ข้อ ข้อเท้า ข้อเท้า ก็ได้ ทำอย่างนี้ อย่างนี้ โน้มเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ ตอนแรก ถ้าเราจะทำได้แล้ว ทำสุดก็ทำเท้า ตึงไปข้างหน้าอย่างนี้ สี่ครั้ง โอเค แล้วข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา โน้มตัวไปข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะได้ช่วง ช่วงนี้ค่ะ ตึง ตึงมากเลยช่วงนี้ แล้วสอง สอง สองข้าง ทำ ทำไปอย่างนี้ถ้าทำได้อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห ตึงมากเลย ใครทำงานมาทั้งวัน เส้นตึงก็คลายเส้น ท่าแบบนี้ได้ ก็ ท่านี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ หันเท้าให้เห็นเท้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ท่าต่อไป ท่านอนได้ไหม ท่านี้แบบ เอียงไปข้างนึงแต่ แต่เอียงเท้าไปข้าง เอียงขาไปข้างนึงแต่ตัวบิดไป ตัวบิดไปข้าง ตัวบิดไป ข้างนึง ขาไปซ้าย ขาไปซ้ายสองข้าง แขนสองข้างไปทางขวา ก็พลิกนับหนึ่งถึงสิบ ขาไปทางขวา แขนไปทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม ท่านี้ จับข้อเท้าไว้อย่างนี้ ก็ สี่ ห้า หก เจ็ด ท่านี้ เอาไปแล้วจริงๆเราจะสอนอีกสองสามท่าค่ะ หนึ่ง สอง กระดูกลั่นกรุบกรับเลยไม่ต้องตกใจค่ะ สาม สี่เฟรมมากวนเล็กน้อย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็นไปก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้จะได้เชือกบันท้ายหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็มีท่านี้